อ่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง วันนี้อยู่อยู่อูทรัพย์สถิตนะครับ วันนี้มี ภารกิจ ที่ได้ไปเอารถแมคโครพี่น้อง เพราะว่า ได้ไปตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อยู่ที่ อำเภอกมลาไสยเนาะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่าลงจากเทเลอร์โซ โซ หลุดออกเนาะครับ ตกออกจากล้อน้ำเนาะ อ่า อ๋อเฮ็ดง่ายๆ ผู้บ่าวเอสโซ โอเค อ่าหยุดงานกันก่อนครับทำงานมาเมื่อ เมื่อเช้าก็ได้ไปห้าสิบเที่ยวนะครับ แต่ว่าก็ต้องหยุดซะก่อนครับเพราะว่านัดรับรถมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปเลยพี่น้อง นี่ละทีมงานเฮานี่มื้อนี้ เดินทางไปนำกันหลายผู้หลายคนอยู่ ด้วยเจ้าล็อกกี้ เทรลเลอร์ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ อ่าเป็นสองเท่าด้วยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจังค่อยติดตามพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก็ได้เวลาที่ออกเดินทางกันพี่น้อง นี่โอกี้ดัมซิ่ง ทีมงานเนาะครับวันนี้ที่ อาจะไปรับน้องใหม่ครับ ไปต้อนรับน้องใหม่ ทางกาฬสินธุ์เนาะครับ เป็นเจ้ามักที่ร้อยยี่นะครับที่ ผมลงไปคลิปหน้าคลิปก่อนๆนะครับที่ผมลงไปที่ไปเบิ้งกับเสียเล็ก หรือว่าผู้ว่าเอสโซนะครับ ก็ตกลงปรงใจตกลงราคากันเรียบร้อยพี่น้องวันนี้เดี๋ยวทีมงานเฮาก็ ทำงานมาแต่เช้าเราหยุดนะครับเที่ยง ก็เลยสิออกเดินทางไปรับเจ้า มักที่ ตะกอนนะครับ มาลาใส นี่แหละครับทีมงานเฮาไปนำกันหาหกคนพี่น้อง ทีมงานรถดำเฮานี่แหละ อ่าอ่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามพี่น้อง
ปลากระป๋อง
ไปนี่มุ้ยมงอยู่เลยนี่
เป็นไงครับเจ็ดคนครับ
โอ้ยมองห่างที่เหลือเต็มเลย
อัดกันจ้องมองเลยครับ
รถนี่ไปลักรถอยู่
นี่
โอ้โหจากที่บัดว่าบัดโซบิน
มันบ่ออกคุณจักอัน
มันออกนี่สองอันอยู่
ไปแล้วครับ
ใช่ป่ะ
โซ่เฟือหินผีนะครับ น้องพี่ก็ได้จับอันนี้หนึ่งเจ้าสองร้อย
แม่ดิ
ในมีอยู่
เขาสาวมาให้เลยมาเสียงมาเลย
อย่ามาอีกวัดพอดีบักเวียบ
นารถพ่วง
เออก็พอดีแหละบักเวียบขึ้นไปหันอีก
นี่นะพ่อ
โอ้
นี่ มันรถพ่อยังปีหัวข้าวเดียวก่อน
เติมน้ำมันไปเลย
เนี่ยหัวมันเติมไม่แล้วนี่
บาดเราเงี้ยเลย
ล็อกไปแล้ว
เรื่องเนี้ยไงจะไงอยู่
จะนั่งยังไงดี
เย็นมาทั้งหลัง
ยังกับพ่ออยู่ได้เยอะๆนี่
บัวบัวบัว บัวบัว
โอ้
เขียดตะปาด เขียดตะปาดมาคือว่าในห้องน้ำมันคุณ
เขียดชี
มีสมบัติท้ายที่เลย
โอ้โหจะเห็นมันหัว
เบิ่งแน่ครับพนักงาน แปดคน
นี่เบี้ยบังคับขึ้นมาเลยนะ
ไอ้ยับออกเนี่ยมันอาจจะติดศอกโลกเนี่ย
เดือนหกจะยกคันมา
เวียบเวียบ
ล้มมันอย่าเดี๋ยวเอา
บ้านบ้านยัง
บ้านสูงย่าง
บ้านบ้านสูงยาง
บ้านส่งยา
สวัสดีครับมือนี้ กำลัง หาไมโคร เซียโอครับ ดูครับฮอนเซียโอ มาครับ ซับสถิต เอสครับเอาไมโคร
โอ้ยไทยครับยไทย ผู้จัดการผมถือว่าครับยไทยยไทย
ครับเดี๋ยวเบิ่งโอ้ มาแล้วครับพี่น้อง อันนี้เจ้าคุณปูรุ่นใดเฮ็ดจังสิผ้าเกือก ครับรุ่นเจ้าคุณปู
รถไฟป่า
ครับ
มีแต่แล้วบ้านฟ้ารถป่า
ครับ เดี๋ยวคุณครู อีผู้ผู้ อีผู้ผู้วาสันยีทุสูอันนี้เบิ่งครับใส่ มิสลินไหม ครับมาเบิ่งภายในทางรถครับ อันนี้ เสียอุ้ยอันนี้เจ้าของช่องครับ อะไร ครับ เอ้าพี่น้องขาแมคโครครับ
โอ้ กว่าจะมาถึงนะครับ อ่าลำบากพอสมควรครับหลง หลงบ้าน <laughs> พากันหลงบ้าน อ่ะฮึบโอ้มาหอดแล้วพี่น้อง เฮ้ย นี่แหละครับ มาถึงที่แล้วพี่น้อง Kobelco ร้อยยี่สิบครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื่อนี้อยู่กับผม เสี่ยเล็กเอารถใหม่เนาะ คือคัน
อ้าวถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ร้อยยี่สิบพี่น้องใหม่มันมีสองร้อย รุ่นหาผมมาสูอยู่แล้วคนได้เสี่ยวมาที่ประจำการ สองคันพี่น้องรถดำรวมหลายปีนี้ ครับ ไม่เบ้าบ่ ประกาศ ท้ายท้ายท้ายช่วงรถขึ้นนี่เลยเสี่ยวลงสตอรี่วิดีโอเด้อ
แต่ว่าต้องไปทำความเข้าใจเขาเล่นมันจะก่อน
เออ สวัสดีครับพี่น้องมือนี้คืออ้าว อยู่กับ
นี่นี่ คันเร่ง
โดย เสี่ยเล็กจัดรถใหม่ ทางทีมงาน ทรัพย์สถิตครับมาเอาอยู่ที่กมลาไสย มาดูมาทำงาน ร้อยยี่สิบ เดี๋ยว งาม การทำงาน จัดไม่ เปิดประจำการที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยว รายละเอียดเครื่องรายละเอียดรถ ระบบรถเดี๋ยวอาจารย์สมบัติเป็นผู้รายงานอีกรอบพี่น้อง มือนี้บ้าเวฟกับฝากไว้ให้ท้ายกับอาจารย์สมบัติข้าบนรถกับ ทางทีมงานครับผม ครับมือนี้ครับมาหลายๆคนครับ แต่ทางกับมาร์ค ที่ ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวรายละเอียดรายอย่างเดียวอาจารย์สมบัติรายงานครับ ถือว่าผ่าน ซื้อมาในราคาเจ็ดแสน ครับ งาม ระบบไฟฟ้าเต็ม ไฟฟ้า แล้วพี่น้องเดินรถล็อกที่ มันมานคำคำคุณคุณลุงเรื่องลุงเรื่อง หาเงินหาทองทางบ้านเฮา เพื่อเสรภูมิสร้างบ้านแปลงเมือง เสียโอจี้ครับ ครับโดย เสียเอส มาคำคำพูดเรื่อง หาเงินหาทองคำคำคุณคุณทางบ้านเฮา ครับ เดี๋ยว รายละเอียดรายละอย่างเดี๋ยว อาจารย์สมบัติ ดั้มซิ่งที่รายงานอีกรอบครับรายละเอียดรายละอย่าง อ่า รุ่นรุ่นงาม ระบบไฟฟ้าเต็ม ครับ อาจารย์สมบัติเป็นผู้มาเบิ่งรายละเอียดเบิ่ง ว่ารถผ่านบ่ผ่านครับอาจารย์สมบัติเป็นเซียนแมคโคร กับเสียเอส เสียอุ้ย หรือว่าทางเสียโอเสียดีเสียอาร์ต บาวเวฟเป็นผู้รายงานพี่น้อง อาจารย์สมบัติเดี๋ยวรายละเอียด เครื่อง ปั๊มเดี๋ยวอาจารย์สมบัติรายงานอีกรอบครับ นะครับถ้าติดตามทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งเลยครับ มาชมการทำงานของรถมาที่พี่น้องครับเอามันมันครับขอบคุณคุณครับ เหรียญน้ำในเด้อขันหน่อย
โอเคแล้วบ่
โอเคครับมันไม่หยุดคือหยุดแล้ว
บ่หยุดนี่ อ่ะผู้บ่าวเวฟก็ เว้าไปพูดไปถึงแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับขึ้นเทเลอร์แล้ว ขึ้นแล้วก็ที่เมื่อเลยครับกลับกลับ กลับร้อยเอ็ดเลยนะครับ อ่าผู้ละทาง บ้านหนองกรุงตำบลภูเงินเฮา อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง อ่าเป็นมักที่รอยยี่นะครับตัวนี้เป็นเกานอกญี่ปุ่นพี่น้อง อ่า ราคาก็ลงเอยกันเรียบร้อยครับ หกสิบเอ็ด นะครับ เอาเดี๋ยวจังติดตาม การเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับ ไปอยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตแล้ว เดี๋ยวทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งก็สิ ไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมกันเนาะครับว่าเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตาม ค่อยชมนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันซ้ำนี้ละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังติดตามกัน เบิ่งเนาะครับว่าเป็นจังได สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผู้เขามาติดตามมาชมนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง สวัสดีครับ